ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็ ตอนผมมาตอนนั้นมาถ่ายตอนนั้นก็ น้ำสิเต็มไปเบิดครับน้ำสิท่วม น้ำสิท่วมไปเบิดแถวนี้ครับ ตอนที่ผมว่าลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งคลิป คลิปแรกๆนะครับกัดปลาที่วังเรานะครับที่บุ่งวังเราเนี่ยครับ แต่ก็น้ำแถวนี้สิเต็มไปเบิดครับผม ตอนนี้ก็น้ำลดแล้วครับมานี่ครับ ที่พาท่านมาเบิ่งบรรยากาศหลังน้ำลด ว่าสิหมานบ่หมานก็ตามผมมาเลยเด้อครับผม นะครับบรรยากาศหน้าร้านกัดเด้อครับ ครับแต่ก่อนในน้ำจะอยู่ด้านบนนะครับผม อยู่สูงหมดคำน้ำนะครับ ครับน้ำสีท่วมไปเบิดแถวนี้ ตอนนี้น้ำลดแล้วครับตอนนี้ครับ ครับ ครับนี่น้ำลดแล้วครับจึงประมาณนี้นะครับ
ว่าเขาไม่หน่อยใส่
ครับนี่หลังน้ำลดเด้อนี่ครับ
เก็บกุ้งเด้อนี่เก็บกุ้ง
แม่ป้าผมกำลังเก็บปลากุ้งปลาหยังอยู่ครับ
ปลากุ้งเด้อ ก้อยกุ้ง
แม่ป้ารักบ้านนาคูณน้อยครับผม มันเป็นพนักงานเก็บปลาหน่อยโดยเฉพาะครับ
จะมาเก็บปลา
ครับ นี่แต่ก่อนน้ำสิเต็มครับผม ตอนผมมา มากัดตอนนั้นน้ำสิยังหลายนะครับมื้อนี้ก็สิมาเอาหลังน้ำน้ำแห้งสิประมาณนี้นะครับ
มาหาลูกสาว
ครับนี่แต่ก่อนนี่น้ำสิท่วม มิดหัวผมเลยครับ นี่ก็คือน้ำแห้งแล้วเด้อครับนี่ครับ ครับนี่บรรยากาศหน้าด่างกัดครับ บรรยากาศหน้าด่างกัดแต่ก่อนที่น้ำสิ มิดหัวเลยครับผม ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าผมนี่เด้อครับผม เป็นหนองน้ำที่ว่า เคยกัดไว้แล้วนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศ น้ำลดเด้อครับหลังน้ำลดแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่สิน้ำสิเต็มมิดท่วมหัวเลยครับน้ำจะอยู่ประมาณปลายไม้พุ่นแหละครับช่วงเป็นน้ำหลากนะครับ ช่วงนี้น้ำลด น้ำก็จะลดลงระดับมาประมาณนี้ครับ ครับเป็นบรรยากาศ กลางหนองที่ว่าผมเคยมากัดไว้ ที่เคยนำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสิเป็นหนองน้ำนะครับ หนองน้ำที่ หนองน้ำขนาดน้อยๆนะครับ เวลาน้ำแห้งแล้วปลาสิมาตกค้างอยู่นี่เด้อครับ ครับมันเป็นพวกปลาสร้อยปลากุมปลาขาวนะครับ พวกปลาซิ่วอ้าวปลา ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านะครับเป็นปลาเสื่อมปลานางนะครับ ครับ นี่คือเป็นหนองน้ำนะครับหนองน้ำที่ว่า ก้อนน้ำจะแห้งจะไม่มีหนองน้ำอยู่กลางป่านะครับเขาเอิ้นป่าท่ามครับด้านหน้าผมนะครับ เป็นป่าทาม หรือว่าบุงในภาษาท้องถิ่นนะครับ ภาษาท้องถิ่นจะว่าบุง หรือว่าหนองน้ำนะครับ
เขาเอิ้นปลาอีไทย
นี่คือ ครับนี่คือการ สาปลา สาปลากัดเน้อครับด้านหน้าผมเนี่ยครับ
เอาไป
ก็มี
ทีมก่อนโตถึงก่อน
พอลุงล่ำนะครับมือสาจากอำเภอนาว่านะครับเราขยัน
โอ้ยรับรอง เออ
เราขยัน
อืม
หลังจากกัดแล้วเวลานำลงนะมันจะเหลือหนอง หนองอยู่กลางปลาเรียกว่าหนองปลาท่ามเนี่ยครับที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้าจะเป็น
โอ้ยมาเก็บแต่พี่ได้ไหม
เป็นหนองปลานะครับหนองปลาที่ว่าเขากัดไว้น้ำที่มาค้างอยู่นี่นะครับ
เกียกเอากระเกือบที่ป่ายุบยุบพอไหนนะ
ปูปลาที่ย่างกะ สิมาเหลืออยู่นี่ ก็จะเป็นหน้าที่ของ
เก็บก่อนเท่า
ไอ้น้องทุกคนมาซอยกันเก็บก่อนซอยกันสาน้ำตอนนี้ผมอยู่ที่ บุงวังเลานะครับที่ผม เคยมากัด ที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ในครั้งก่อนนะครับตอนนี้ น้ำได้แห้งแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับแต่ก่อนในน้ำแถวนี้สิเต็มไปด้วยน้ำเด้อครับเป็นปลาท่ามเด้อท่านผู้ชมเห็น เห็นมืดๆนี่ครับ เป็นปลากระท่ามครับ ตอนนี้น้ำสิเหลืออยู่แต่ช่วงกลางๆหนองนะครับ สิเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ต้องใส่เครื่องสูบน้ำช่วยสูบเด้อครับ นี่ครับ ครับ แต่ก่อนน้ำสิ เต็มไปเบิดนะครับ ก็สิท่วมอยู่ต้นไม้ปลายไม้พุ่นแหละครับ
เอออันนี้ปิด
แต่ก่อนน้ำสิเต็มไปเต็มไปด้วยน้ำนะครับตอนนี้ก็น้ำลดลงแล้วครับ
เออเอาซะเนาะ เอาไป เอาก็ได้เอาเอาเอา
สิเหลืออยู่ประมาณสัก ปลายครับน้ำ ครับน้ำก็จะประมาณเที่ยงหัวเข่านะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านะครับ
เปิดอันนี้ เปิดเปิด โอ้ยบ่ลองมาก่อนเอ้ยมือก็ได้ อาทิตย์เอ้ย
ครับแต่ก่อนนี่น้ำสิเต็มเลย อยู่ทางต้นไม้พี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ น้ำสิท่วมมิดไปเลยครับ นี่คือเป็นบรรยากาศ หม่องที่ผมเคย นำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ไปแล้วตอนนั้นนะครับ นี่คือการเอาปลาด่างกัดนะครับ ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ป้าเคยตื่นเด้อท่านยูซูเปอร์เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอาไห้เบิ้งเด้อ กัดปาก
อย่าเพิ่งลอยเหงือกไปเลยมันจะตาย
บ่บ่บ่เอานะขึ้นอยู่สุดนี่นะ
แล้วอันนั้นพี่จอยยกด้วยแล้วกัน
นี่เห็นว่าครับนี่ดูสิ
พี่จอยยกแล้วเนี่ยพี่จอยยกเนี่ย
เออครับว่า ฮะ
ยกเนี่ยสองอันที่ท้ายจังบาท
ตัวเอาตัวเอาตัวหัน
อืม
ปลาตองกายครับว่าปลากายครับนี่ปลากายอืมโอ๊ยตุ๊บ
บอก
เวียดรุดหมูพอมี
เอิ้นมาแล้วกัน ตอนมาเด็กไง เอิ้นแม่เด้อ เอิ้นมาตอนมาเด็ก เขาถึงมันหาตอนมาเด็ก
เข้ามาให้ก่อน
หลายหลายหลาย
ส่วนมากก็เป็นพวก ปลาตองกายหรือว่าปลากายพวกปลาขาวนะครับที่ในดางกัดนี่ ปลานี่จะเป็นปลาแม่น้ำเด้อครับปลาคอปลาดุกจะบ่ค่อยมี
โอ้ยปลาอีจน เอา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  ปลาไก่ปลาไก่ เดี๋ยวจังเอา เฮ้ยจังเห็นละ ปลาไก่ปลาไก่ปลาไก่ ไปขึ้นไปกินข้าวก่อน ต้องมาเอาอีก
ลอยวะ
ครับเป็นบรรยากาศการจับปลา กัดหลังจากที่สูบแห้งไปแล้วก็ ธรรมชาติ ภาพนี่จะเป็นมืดๆครับผม ท่านผู้ชมที่บ่สามารถเห็น ได้ทุก
เอา เอา บางๆนะแม่เด็ก เอาเพ่งเอากันเอากินน่ะ นั่นกินตอนหรือ
ปั้นกินมกว่าที่บุคือ พวกเบาหวานมันต้องกิน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินปลาน้ำกัน
มากินปลา
มากินปลาเด้อพี่ปลาบูดก็อยาก ปลาซิวอ้าว ปลาตรงกายจุด กินข้าวกินข้าวเป็กเป็ก
ข้าวกินข้าวพี่น้อง ตรงนี้มาเอาปลาโอ้ ปลาพอได้กินอยู่
มันใช่ปลา ใช่คน
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อนี่
ไปหา
ปิ้งปลายังนี่ครับ
ใช่กอไฟ
ปิ้งปลากุม ปลาสอยปลากุม
พี่ยูทูบเบอร์ปิ้งปลาใหญ่พี่เห็นบ่นี่มาเด้อมาเด้อ
เชิญชวนผู้สาวมากินข้าวน้ำเนี่ย
สาวสาวเอ้ยน่ามากินข้าวเช้าข้าวปลาน้ำกันเด้อ แซ่บแซ่บปิ้งปลาเอาไปเลย
ครับเมนูก็มี
ปลาพร้อมเนาะ
ก้อย
ก้อยปลาพร้อม
แล้วก็มี
จี้หอยก็มี
ปิ้งปลานะครับ
เอานี้จ้ะนะ
ครับ
อ๋อนี่แก้วบะเพ็ดนี่
ปลาซิวอ้าวเด้อ
เออเออเออเอารวมรวมเจ้าเพชรนี่
เออใส่นี่กัน
นี่นี่
ครับนี่เป็นบรรยากาศกินข้าวสามัคคีร่วมกันนะครับ
เออ
โอ้โห
น้ำจิ้มด้วยอุ้ยลืออุ้ย อืม
แล้วยูทูบนี่
อืม
เป็กเป็กเป็ก
บ่าวจอย
บ่ได้บ่ได้ เขาสิเซ็นเซอร์เพิ่น
อ่านี่ปิ้งปลาเด้อ
อันนี้ปิ้งปลาอย่างแนนเออพอลุงลำนะครับ
โอ้ยนี่ปลาเสี่ยม
เสื่อมครับยกยกยกเบิ้งยกเบิ้งยกโซ่นี่ยกโซ่นี่โอเค
นี่ปลาเชื่อมเด้อนี่ปลาเชื่อมปลาเนื้ออ่อนครับอันนี้ปลาเนื้ออ่อนมามามากี่ข้าวน้ำกันเด้อ อันนี้จังเดี๋ยว ตัวนี้ก่อน อันนี้จะปลาขะแยง นี่ปลาขะแยงปลาขะแยงครับมาเด้อครับแซ่บแซ่บที่นี่ ขะแยงหางไล่ อุ้ยครับ อุ้ย
หางสั้น
อันนี้จากปลา ปลาเมยุค่ำปลาตึกดิบ้านเขาเอิ้น
ซอยยังอยู่ค่
นำทีมโดยพ่อลุงศักดิ์พ่อลุงใหญ่นะครับแม่ป้าผัดพ่อลุงจอยพ่อลุงลือพ่อลุงล้ำนะครับ
คือมาสู้อยู่คักไหม บ่เห็นยังบ่ได้บ่ได้ไปหาพักดู
คะแนนพักอย่างเดียว
พักอย่างเดียวหาหาพักเลยรายการ
ตอนนี้สู้เยอะวังเราเดียว
ปีสี่ศูนย์
เอาพี่น้องเอ้ยมันมีก้อยปลาเนาะ มันก็ต้อง จักหน่อยแหละเนาะ
ขาเสื้อ
มันขาเสื้อกันบ่นั่น ถ้ามันว่าจักขาบ่ขาหรอวะ จังหน่อยสิเปิดหมอลำสิ่งนะจัง
อ๋อ
สาว
หน่อย
สิ่งบ่ได้มา
รัดไปใส่สาวรัด
เอาแล้วพี่น้องยกเลยแล้วนี่กับเขาจังแซ่บ
งานบ่
เออพอรู้จักดื่มน้ำปานะครับน้ำอมฤตครับผม
อืม อืมมาเด้อมาเอานำกันเด้อ
ไปดอกหน้าทางกู
วาย ปีสี่ศูนย์
ว่างมาได้เด้อมามาเดียวนี่เลยคันนี้มา อืมเอา ทาทาที่ทาเด้อจัง
บ่
อืม
เอาพี่น้องสุดท้ายเด้อนี่
ตองนี่นะตองเอาใส่บ้านนาวา
บันน้อย
ท่านผู้ชมเด้อ
จ้ะ
เออเว้า
เบิ่งสุดท้าย
เอาตัวนี้ตัวเดียวพ่อ
รถเจ้า
เลยเด้อนี่
บันนวะ
สุดท้ายคือ
เอออันนั้นตัวนี้มันตัวน้อย
บักบิ๊กบิ๊กนี่แหละ สองบิ๊กเออสองยักษ์ใหญ่สุดท้าย
กับปลาขาวก็นั่นไปนครน้อย
คือบิ๊กนี่
อันนี้ไปบันนวะ
บิ๊กจิ๋วบิ๊กอ้วบิ๊กเอี้ยอีหยังเพิ่นนะบิ๊กสุดท้ายเลย
ซูเปอร์บิ๊ก
<laughs> ได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยเอากดไลค์กดแชร์ไว้คือตองกายปลากายครับอืม เอาท่านผู้ชมเบิ่งคักๆบางคนก็บ่เคยเห็นในปลา
เออ
ถ้าเป็นอีกชนิดหนึ่งสิบ่แม่นปลาตองอันนี้
กายนี่เนาะเออ อ่า
สิบ่แม่นปลาไก่
ต้องแหล่
ตองแหล่ตองบ่มีจุด
อันนี้เขาเรียกตองแหนบ
อืมต้องแหล่
ปลาแหนบอันนี้ปลาตองแหนบอันนี้
ภาษาไทยเอิ้นปลาหยังครับ
เรียกปลาฉลาด
โอ
อ่า
้
อ่า
เออ
อันนี้เขาเรียกปลาฉลาดที่บ่มีจุดนี่ปลาฉลาด
โอ้ถ้าเป็น
ปลาสลัดแบบหนึ่งผู้บ่
ถ้ามีจุดนี่คือปลากาย
กายปลากาย
โอ้ครับไอ้จอยเพิ่นเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลานะครับผม
จบกรมประมงมา
จบกรมประมงมาจากพุ่นเลย มหาลัยมอเกษตรพุ่นเลยครับ
เวียงจันทน์
มอเกษตร
เออของตัวนี้บ่เออเอา
เออเอาใส่
ค่อยๆร่วมกันหน่อยอยู่กันหน่อย
ใส่กระคุนี่ใส่
ของตามัดดิ
เอาเลยบ่ได้บ่
มัดตรงในกระตาตัวเฮ้ย
ของลุงลือ
ตรงนี้เอาเอา
นี่ขอให้มัด
ตามัด
นี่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 
รักษาเอาบัดเอา
อ๋อ
เอาตามัดเอาขอให้เจ้าเขาเบา
อืม
ป้าตองนี่
อืมนี่นะกระคุนี่นะ
ครับพอลุงศักดิ์นี่คือขั้นตอนการเฮ็ดหยังนี่ครับ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็คือมาสำเร็จกันตัวบัดนี้แบ่งปันกันเนี่ย
หนึ่ง
ปันปลากัน
เออปันกันเออบัง
แบ่งทู่
สอง
กันไว้
สายอย่างครับแบ่งทู่
เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อนี่ นี่แหละที่เหลือที่ได้ ส่วนเอาไปก่อนก็มีนี่ส่วนเหลือสุดท้ายนี่ เอาไปก่อนบ่ได้เบิ่งซะว่ามันค่ำเมื่อวานเนาะ ครับท่านผู้ชมไว้ ชมแล้วเบิ่งแล้วเห็นแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ให้เคนดงนาหว้ายนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมพี่น้อง นี่ก็คือการเอาปลา ปลากัดในบงในถ้ำนี่ จากน้ำแกงน้ำที่มันขึ้นมาหลายๆ เมื่อน้ำสิลดเท่ากับกัดไว้ บางทีก็มาเอาเพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาส้มแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้ออย่าลืมเด้อครับเด้อขอบคุณมากครับอ่า